เอาคุณพ่อมาปลูกงี้ดอกก็จะออกน้อยดิครับ
ก็มันล่มไงทีแรก
อยากจะดมดู โอ้โหเหมือนหัวน้ำหอมราคาแพงๆเลยอะ
มันใกล้ เคยเห็นอุดรตันชายไหมฮะ
อุดรธัญชัยนะอยู่ที่อุดร
อุดรแต่ว่านั่นตีอ่อนกับผม
อ่อนกว่า
นี่ตีมุตีเข้มกว่า
ใช่แต่หอมหอมล่ะ
ฮะ หอมอีนี่ลูกเข้าลูกเทศหอมหมดเข้าอะไรก็หอมหมดครับ
ชื่อเขาว่าอะไรก่อนครับอันนี้
นี่ก็ยังไม่ตั้งชื่อเลยฮะ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
ครับ
แล้วลูกเทสคืออะไรครับ
ก็ว่าพ่อฟิลิปปินส์เลยครับ
แล้วทำไมลูกเทส
ลูกเทศมันมาทำแล้วมันหอมไงฮะ
เอามา test
มาเข้ากับอะไรก็ได้ออกมาก็หอมหมดเลยครับ
เดี๋ยวก่อนคุณพ่อได้ต้นสายพันธุ์ดั้งเดิมเขาจากฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
เป็นตระกูลพันธุ์หวายพันธุ์อะไรครับ
ก็ตระกูลใบแบน
ใบแบน
ครับ
พวกหวายไหม
ไม่ใช่เดี๋ยววันด้า
ไม่ใช่ แวนด้าพวก
ครับ
แวนด้าใบแบน
ครับ
แล้วแวนด้าของฟิลิปปินส์ที่เอามาเขามีกลิ่นไหม
มีสิครับ
อ๋อ
ก็แบบเดียวสามปอยแหละครับ
อ๋อฮะแบบสามปอย
สามปอยนี่เข้าอะไรก็หอมหมด
สามปอยหลวงอ่ะ
นี่แหละครับ ก็ผมตอนนี้ผมจะเอาโดยมากจะเอาสามปอยเข้าหมดนะ
แล้วนี่คุณพ่อเอาสามปอยเข้า
ก็ยังจะทำต่อ